ส่วนที่ สาม ด้านนวัตกรรม ระบบการดูแลเด็กที่มีปัญหาการเรียน โดยครู หมอ พ่อแม่ เทศบาลนครขอนแก่น การศึกษาสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ย้ำให้เห็นว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในสังคมโลกที่ไร้พรมแดน ไร้กาลเวลาสำหรับประเทศไทย ภาวะพัฒนาการของเด็กไทยเป็นประเด็นปัญหาที่ยังมีช่องว่างและถูกมองข้าม อาจคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่ปู่ย่าตายายจะเลี้ยงดูหลาน ในขณะที่พ่อแม่ย้ายถิ่นไปหางานทำที่อื่น หรือผู้ปกครองต้องทำงานไม่มีเวลามาสนใจลูก ทำให้เด็กไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร ดังนั้นระบบการศึกษาจึงจำเป็นจะต้องปรับตัว ซึ่งไม่ใช่แค่การปฏิรูปเพียงครั้งคราว แต่ต้องเป็นการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์สูงสุดที่จะเกิดขึ้นกับเด็กเยาวชนและสังคม ในอดีตที่ผ่านมา เทศบาลนครขอนแก่นได้มีการปฏิรูปการศึกษาเพื่อให้มีความสอดคล้องกับบริบทมาโดยตลอด แต่การมองภาพในองค์รวมนั้น พบว่ายังมีเด็กบางกลุ่มที่ยังไม่พร้อมที่จะเรียน เชื่อว่าพ่อแม่หลายท่านคงประสบกับปัญหาการไม่สนใจเรียน และไม่อยากเรียนของลูก เพราะเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากในปัจจุบัน และพบได้ในทุกช่วงวัย หรือปัญหาในการเรียนรู้ล่าช้ากว่าปกติเมื่อเทียบกับเด็กวัยเดียวกัน ทำให้ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้มากขึ้น หรือใช้วิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเด็กแต่ละคน แต่ไม่ได้หมายความว่าเรียนรู้ไม่ได้ ดังนั้นผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นจึงได้มอบนโยบายให้กับสำนักการศึกษาและสถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดเทศบาลดำเนินการจัดทำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือจากครูประจำชั้นอย่างทั่วถึง โดยมีผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงาน และองค์กรที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งนี้ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน เทศบาลนครขอนแก่นได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้แก่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โรงพยาบาลขอนแก่น โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เครือข่ายผู้ปกครอง สิบเอ็ด โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครขอนแก่น และมูลนิธิห้องเรียนขอบฟ้ากว้าง จัดทำโครงการพัฒนาระบบการดูแลเด็กที่มีปัญหาการเรียนรู้ โดยครู หมอ พ่อแม่ ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครขอนแก่น อย่างต่อเนื่องเป็นประจำ โดยเทศบาลนครขอนแก่นได้ตั้งงบประมาณเพื่อใช้ในการดำเนินงานโครงการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาระบบการดูแลเด็กนักเรียนที่มีปัญหาการเรียน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรสาธารณสุขครู และพ่อแม่ผู้ปกครอง กระบวนการทำงานภายใต้โครงการพัฒนาระบบการดูแลเด็กที่มีปัญหาการเรียน โดยครูหมอพ่อแม่ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครขอนแก่น มีดังนี้ หนึ่ง การประชุมร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนการดำเนินงาน สอง การอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับครูประจำชั้นทุกระดับชั้นของโรงเรียนในสังกัดเทศบาล ซึ่งเป็นการอบรมให้ความรู้ในการสังเกตพฤติกรรม การคัดกรอง และปรับพฤติกรรมเด็กนักเรียน เมื่อพบว่ามีความเสี่ยงและมีปัญหา รวมไปถึงความรู้เกี่ยวกับระบบคัดกรองผ่านแอปพลิเคชัน Care สาม การใช้ระบบแอปพลิเคชัน Care เพื่อดำเนินการคัดกรองในภาคเรียนที่สองของปีการศึกษา สี่ การออกเยี่ยมบ้านเด็กนักเรียนของครูประจำชั้นเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างครูเด็กนักเรียนและผู้ปกครอง ห้า การลงพื้นที่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลของทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อคัดกรองซ้ำอีกรอบและขอข้อมูลเพิ่มเติมจากครูประจำชั้นและผู้ปกครองรวมไปถึงการประเมินเด็กเพิ่มเติมอีกด้วยนอกจากนั้นยังได้ให้คำแนะนำครูและผู้ปกครองเกี่ยวกับการให้ความรู้ในการดูแลและปรับพฤติกรรมรายบุคคล หก การตั้งกลุ่มไลน์แต่ละโรงเรียนซึ่งประกอบด้วยครูประจำชั้นผู้ปกครองและแพทย์เพื่อเป็นช่องทางในการสอบถามข้อสงสัยวิธีการดูแลการขอคำแนะนำจากแพทย์การทดสอบและการวัด ไอ คิว การนัดตรวจหรือแม้กระทั่งถ้าหากมีความจำเป็นต้องพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเพื่อคัดกรองหรือประเมินซ้ำในกรณีที่ผู้ปกครองไม่มีเวลาผู้ปกครองสามารถมอบอำนาจให้ครูประจำชั้นดำเนินการแทนได้ เจ็ด การนิเทศติดตามและให้ครูประจำชั้นรายงานผลการดูแลช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหาเป็นประจำสม่ำเสมอรวมไปถึงมีการสรุปผลการดำเนินงานและวางแผนการดำเนินงานในปีถัดไปสำหรับการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับโครงการนี้เทศบาลนครขอนแก่นได้นำเทคโนโลยีมาใช้จัดทำแอปพลิเคชัน Care ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ได้จดลิขสิทธิ์ในนามเทศบาลนครขอนแก่นนำมาใช้ในการคัดกรองเด็กนักเรียนเพื่อค้นหาเด็กนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหาแต่กว่าจะใช้งานได้จริงนั้นได้มีการทดลองใช้และปรับปรุงร่วมกันกับทุกภาคส่วนของโครงการเพื่อให้มั่นใจว่าแอปพลิเคชัน Care จะเป็นระบบในการแก้ไขปัญหาได้จริงต่อมาได้มีการพัฒนาระบบแอปพลิเคชัน Care โดยเพิ่มฟังก์ชันที่สามารถระบุสาเหตุของการรักษาไม่ต่อเนื่องและการไม่ได้เข้าสู่ระบบการดูแลรักษาเพื่อวางแผนแนวทางแก้ไขปัญหาและนำเด็กเข้าสู่ระบบการรักษาได้ทันท่วงทีสำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลนครขอนแก่นได้ดำเนินการผ่านแอปพลิเคชัน Care เพื่อคัดกรองนักเรียนทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คนผลปรากฏว่าปกติ แปดพันสองร้อยเก้าสิบสาม คน และไม่ปกติ หกร้อยสามสิบแปด คน โดยนักเรียนที่พบว่าไม่ปกตินั้นมีการแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มที่ต้องมาพบแพทย์เพื่อรักษา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน และกลุ่มที่ต้องรับการปรับพฤติกรรม ห้าร้อยเก้า คน ต่อมาหลังจากนักเรียนเข้าสู่ระบบมีนักเรียนที่มีอาการดีขึ้น ห้าสิบสาม คน จากการดำเนินโครงการพัฒนาระบบการดูแลเด็กที่มีปัญหาการเรียน โดยครูหมอพ่อแม่ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครขอนแก่นที่ผ่านมานั้นมีผลกระทบและเกิดประโยชน์ต่อกลุ่มคนหรือองค์กรต่างๆอย่างเป็นรูปธรรมได้แก่ หนึ่ง เด็กนักเรียนมีความสุขและมีพฤติกรรมที่ดีขึ้น เกิดความเข้าใจกันระหว่างเพื่อน สามารถอยู่ร่วมกันกับคนรอบข้างและสังคมได้อย่างมีความสุข ส สอง ครูประจำชั้นมีความรู้ความเข้าใจในการดูแลเด็กและสามารถให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นกับเด็กที่มีปัญหาการเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและทั่วถึงตลอดจนทำให้ครูมีความสุขในการสอนเด็กมากยิ่งขึ้น สาม โรงเรียนมีบรรยากาศของห้องเรียนที่เหมาะแก่การศึกษาเล่าเรียนและเกิดการพัฒนากลุ่มเครือข่ายระหว่างครูกับผู้ปกครองที่มีความยั่งยืน สี่ ผู้ปกครองเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาการเรียนและปัญหาสุขภาพจิตของบุตรหลานมากยิ่งขึ้นมีความอบอุ่นในครอบครัวและได้รับความช่วยเหลือทำให้สามารถประกอบอาชีพได้โดยไม่ต้องเป็นกังวล ห้า เทศบาลนครขอนแก่นสามารถนำการประเมินผลโครงการเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์และวางแผนเพื่อบริหารจัดการและตั้งงบประมาณให้เหมาะสมต่อไปในอนาคต หก หน่วยงานภาคีเครือข่ายเข้าใจถึงบทบาทที่แท้จริงของแต่ละหน่วยงานและพัฒนาการทำงานโดยมีเป้าหมายแห่งความสำเร็จร่วมกันนอกจากนั้นยังได้ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อออกบูธเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การคัดกรองด้วยแอปพลิเคชันแคร์ตามสถานที่ต่างๆด้วยและยังมีการขยายผลไปยังหน่วยงานที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเช่นเทศบาลเมืองมหาสารคามและสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือลงพื้นที่เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินงานช่วยเหลือเด็กนักเรียนของเทศบาลเมืองมหาสารคามเป็นต้น
สำหรับโครงการครูหมอพ่อแม่ ของเทศบาลนครขอนแก่น โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โครงการครูหมอพ่อแม่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะได้คัดกรองเด็กว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเก่งฉลาดหรือไม่เก่ง มันเป็นเรื่องของบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องของการบกพร่อง เป็นเรื่องบกพร่องการเรียนรู้ เป็นเรื่องสมาธิสั้น เรื่องก้าวร้าว เรื่องความรุนแรง จริงๆหลายเรื่องหลายเรื่องที่เป็นเนี่ยเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยที่สามารถรักษาได้ โดยนโยบายเรื่องการศึกษาเนี่ยอันดับแรกก็คือความเสมอภาคทางการศึกษา เด็กทุกคนต้องได้รับการดูแล ได้รับการเยียวยา ได้รับการแก้ไขปัญหา และได้รับการคัดกรองที่เสมอภาค เพื่อให้เด็กได้รับการส่งเสริมศักยภาพในด้านการศึกษาที่ดีเพียงพอ พอเราคัดกรองออกมาจากเด็กเกือบหมื่นคนเนี่ยมีเด็กมากกว่าหกร้อยคน คิดเป็นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกเราเองเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก เรื่องนี้ก็คือผู้ปกครองจะมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ครูก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นักเรียนเองก็เมื่อเรียนรู้เรื่องนี้นักเรียนก็จะสามารถที่จะเข้าสู่กระบวนการเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีหมอ มีจิตแพทย์ที่ให้คำปรึกษา หมอที่รู้จักปัญหาของเยาวชน ท่านเหล่านี้พร้อมให้คำปรึกษา เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนักเรียนทั้งหมดจะได้รับการดูแลที่มีความเสมอภาคกัน อนาคตที่เด็กจะก้าวไปนั้นก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น ได้รับการดูแลจากคนรอบข้างที่เข้าใจปัญหามากขึ้น โครงการครูหมอพ่อแม่จึงเกิดมาเพื่อรองรับสิ่งเหล่านี้แก้ไขปัญหาให้เด็ก แล้วเด็กก็จะไม่ออกไปนอกระบบ จะไม่ได้สร้างปัญหากับสังคมต่อไป นี่คือแนวทางของเทศบาลนครขอนแก่นครับ
ครับ ในเรื่องนโยบายทางการศึกษาของทางสำนักการศึกษาของทางเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ในเรื่องโครงการของครูหมอพ่อแม่นะครับ เราก็ได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ โดยเริ่มใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันสำหรับเด็กกลุ่มที่มีปัญหานะครับ ในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน Care นะครับในการเข้ามาตรวจสอบแล้วก็เข้ามาตรวจเช็คในเรื่องสุขภาพของเด็กที่ในกลุ่มที่มีปัญหา เพื่อให้ช่วยให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยสามารถที่จะเรียน แล้วก็อยู่ร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุข แล้วก็อยู่ร่วมกับคุณครูได้นะครับ
จากสภาพปัญหาของสังคมในยุคปัจจุบันนะครับก่อให้เกิดปัญหาทางสังคมมากมายโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็กนะครับโดยเฉพาะเด็กนักเรียนของเรานะครับตั้งแต่ระดับปฐมวัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษานะครับ ทางเทศบาลนครขอนแก่นจึงได้กำหนดโครงการครูหมอพ่อแม่นะครับเพื่อมุ่งหวังนะครับที่จะแก้ไขปัญหาเด็กที่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆโดยเป้าหมายสำคัญก็คือต้องการที่จะพัฒนาให้เด็กมีพัฒนาการพร้อมทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคมนะครับทางสำนักการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นนะครับก็จึงได้ดำเนินการแก้ไขนะครับโดยการคัดกรองเด็กที่มีภาวะปัจจัยกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้ดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันได้อย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็การดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพนะครับในการแก้ไขปัญหาด้านพฤติกรรมของเด็กนักเรียนของเทศบาลนครขอนแก่นครับ
โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหาการเรียนโดยครูหมอพ่อแม่ได้รับความร่วมมือจากกองยุทธศาสตร์นะคะนักวิชาการทางด้านคอมพิวเตอร์ที่ที่ช่วยเขียนโปรแกรมให้แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือร่วมกับโรงพยาบาลขอนแก่นร่วมมือกันพัฒนาระบบซึ่งกระบวนการและก็ขั้นตอนในการดำเนินการโครงการนะคะเริ่มจากเเราได้จัดอบรมให้กับครูโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครขอนแก่นนะคะให้ครูเข้าร่วมอบรมทุกคนนะคะในการอบรมเป็นการให้ความรู้ครูในการดูแลเด็กการคัดกรองเด็กสังเกตเด็กนะคะแล้วก็การปรับพฤติกรรมต่างๆของเด็กหลังจากนั้นในภาคเรียนที่สองนะคะคุณครูก็ออกเยี่ยมบ้านแล้วก็ดำเนินการคัดกรองนักเรียนนะคะการคัดกรองนักเรียนเราก็ใช้แอปพลิเคชัน Care ในการคัดกรองนักเรียนเมื่อพบว่าเด็กอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีปัญหาก็จะเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญลงโรงเรียนทุกโรงเรียนเพื่อที่จะคัดกรองซ้ำซึ่งในการคัดกรองซ้ำของคุณหมอก็คือจะต้องเชิญผู้ปกครองเชิญครูประจำชั้นแล้วก็ตัวเด็กเข้ามาร่วมด้วยนะคะเนื่องจากว่าคุณหมอต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ปกครองในระหว่างที่เด็กอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมในพฤติกรรมเด็กที่เวลาเด็กอยู่โรงเรียนเพราะว่าเด็กบางคนพฤติกรรมเขาอยู่ที่บ้านแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยพฤติกรรมเขาแตกต่างกันนะคะเมื่อคุณหมอได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็จะทำการวินิจฉัยแล้วก็นำเข้าสู่ระบบการดูแลรักษาต่อไปค่ะ
ในส่วนของโปรแกรมนะคะ ก็คือโปรแกรม Application Care มีความสามารถคัดกรองสุขภาพจิตเด็ก ตามแบบฟอร์มที่สถาบันพัฒนาสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้กำหนด ก็คือการคัดกรองแบบ เก้า เอส การคัดกรองแบบ เอส ดี คิว และโปรแกรมก็จะแปลผลออกมาในรูปของ สแนป โฟร์ ค่ะ ระดับของการแปลผลก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับก็คือสุขภาพจิตเด็กที่อยู่ในระดับปกติ สุขภาพจิตเด็กที่อยู่ในระดับเสี่ยง และสุขภาพจิตเด็กที่อยู่ในระดับที่มีปัญหา ในส่วนของการเข้าถึงโปรแกรมนะคะ ก็คือหน่วยงานที่สามารถเข้าถึงข้อมูลสุขภาพจิตเด็กรายบุคคล ก็คือครูประจำชั้นและโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ข้อมูลของโรงเรียนอื่นๆจะไม่สามารถเห็นได้ค่ะ ในส่วนของโปรแกรมนี้เราได้ใช้งานมาประมาณเกือบปี ก็ มีความเสถียรภาพ การใช้งานไม่มีปัญหาค่ะ จากนั้นเราก็เลยได้มีการตกลงกันว่าจะจดลิขสิทธิ์กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งจดไปแล้วเมื่อประมาณต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
โรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวงนะคะก็เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพในชุมชนของโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวงนะคะเป็นชุมชนริมรางรถไฟมีสภาพที่แออัดมีสถานะครอบครัวที่ยากจนนะคะหาเช้ากินค่ำซึ่งเวลาของผู้ปกครองที่จะดูแลลูกไม่สามารถที่จะดูแลได้อย่างเต็มที่หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงต้องกลับมาหันมาดูที่โรงเรียนซึ่งโรงเรียนเป็นครอบครัวที่สองนะคะเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นทุกอย่างให้กับเด็กๆเรื่องของการดูแลเด็กพิเศษซึ่งโรงเรียนก็ได้เข้ามาตรงนี้ร่วมกับโครงการของเทศบาลนครขอนแก่นนั่นก็คือโครงการครูหมอพ่อแม่ ซึ่งเรามองเห็นแล้วว่านี่คือประโยชน์จากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะดูแลเขาโดยที่เราไม่มีหลักการไม่มีวิธีการแต่เราใช้วิธีการธรรมชาติบำบัดกันเองนะคะแต่เราครั้งนี้เรามีคุณหมอเข้ามาก็ทำให้เด็กดีขึ้นค่ะดีขึ้นรู้สึกเขาเข้ากับสังคมได้อยู่ได้อย่างมีความสุขในโรงเรียนเทศบาลบ้านหนองแวงของเราค่ะ
เด็กของเราที่เข้าร่วมโครงการก็จะเป็นเด็กในระดับประถมค่ะ เด็กของเราเมื่อเข้าร่วมโครงการประโยชน์ที่เขาได้รับก็คือ เขาได้เข้าถึงคุณหมอนะคะจากการที่เด็กเป็นเด็กชุมชนซึ่งจะเข้าถึงคุณหมอเนี่ยลำบากมาก พอเขาได้เข้าถึงคุณหมอได้พูดคุย เขาก็รู้ว่าเขามีลักษณะพิเศษอย่างไรพอเรารู้เราก็จะช่วยเหลือเด็กได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็คือเด็ก มีความกล้ามากขึ้นกล้าที่จะคุยกับครู คุณแม่ก็ช่วยกำชับว่าเออหนูเป็นอย่างนี้นะหนูต้องใจเย็นนะลูกคุณครูก็รู้ว่า ต้องเอาใจใส่กับเด็กนะคะพอเราเอาใจใส่กับเด็กเด็กก็มีความไว้วางใจเราและทำให้เด็กเรียนดีขึ้นและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ
หลังจากที่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนทันได้เข้าร่วมโครงการครูหมอพ่อแม่นะคะ น้องที่มีพัฒนาการที่มีปัญหาค่ะ ก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นค่ะ หลังจากที่น้องมีพัฒนาการที่อาจจะไม่ค่อยพูด แล้วก็ไม่ค่อยสบตา ไม่ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ น้องก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้พูดคุยกับท่านผู้ปกครองนะคะ ท่านผู้ปกครองก็บอกว่า หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้ว คุณหมอก็จะมีการนัดไอ้น้องนะคะ ไปประเมินพัฒนาการอยู่เรื่อยๆ และสม่ำเสมอค่ะ โดยความร่วมมือของท่านผู้ปกครอง ท่านผู้ปกครองก็จะพาน้องนะคะ ไปที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อที่จะไปกระตุ้นพัฒนาการค่ะ น้องก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ตอนนี้น้องก็กล้าพูดมากขึ้น แล้วก็กล้าสบตาผู้คนมากขึ้นค่ะ
ชื่อว่าโครงการครูหมอพ่อแม่นะครับร่วมกับเทศบาลนครขอนแก่นนะครับมีโรงเรียนสังกัดเนี่ยสิบ สิบถึงสิบเอ็ดโรงนะครับตอนนั้นแล้วก็มีการร่วมมือกันในการให้ความรู้ครับจัดอบรมให้คุณครูนะครับมีทักษะในการไปคัดกรองเด็กที่มีปัญหาสุขภาพจิตนะครับมีปัญหาการเรียนนะครับแล้วก็ให้ความติดอาวุธให้คุณครูเนี่ย สามารถไปปรับพฤติกรรมเด็กเบื้องต้นได้นะครับส่วนเด็กที่ อาการไม่ดีขึ้นนะครับก็มีระบบบริการที่จะส่งเข้ามา รักษาต่อเนื่องนะครับซึ่งก็มีที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กวัยรุ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็โรงพยาบาลขอนแก่นนะครับที่ร่วมกันเป็นสถานพยาบาลหลักที่ดูแลนักเรียนของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับทำการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับมีโครงการทุกปีนะฮะแทบจะทุกปีที่มีการ refresh ให้คุณครูนะครับแล้วก็มี การอบรมผู้ปกครองด้วยนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยก็จะมีการให้ความรู้ผู้ปกครองนะครับผลลัพธ์ที่เห็นชัดขึ้นก็คือผู้ปกครองส่วนใหญ่ให้การยอมรับ นะครับว่าบุตรหลานของของเขามีปัญหาสุขภาพจิตจริงนะครับซึ่งจำเป็นต้องได้รับการดูแลรักษานะครับแล้วก็ลด ความเข้าใจผิดลดตราบาปในการไปตีตราเด็กกลุ่มนี้ในโรงเรียนนะครับนะว่าบางคนอาจจะมีความเข้าใจผิดว่ามารักษา ทางสุขภาพจิตแต่ต้องเป็นโรคจิตโรคประสาทซึ่งจริงๆแล้วมันมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเนาะเด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ที่มาก็จะเป็นกลุ่มสมาธิสั้นนะครับเยอะที่สุดนะครับบางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของ ไอ คิว บ้างนะครับ มีปัญหา เป็นเด็กที่อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้หรือมีปัญหาการเรียนบกพร่องบ้างนะครับแล้วก็พบว่าเด็กที่ได้รับการรักษาเนี่ยนะครับส่วนส่วนใหญ่เลยต้องบอกว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ผลการเรียนก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับปัญหา ปัญหาพฤติกรรมในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการกลั่นแกล้งความรุนแรงก็ลดลงนะครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ได้ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ทำให้เด็กๆของเรามีคุณภาพชีวิตมีการเรียนนะครับที่ดีขึ้นตามลำดับครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อลูกคิดครับ แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสวนสนุกครับ คุณครูได้สังเกตอาการผมมาหลายหลายวันมาก จนต้องมาพูดคุยกับพ่อกับแม่หรือผู้ปกครองนะครับ ปรึกษาว่าเฮ้ยเราเป็นสมาธิสั้นจริงหรือเปล่า ตอนแรกพ่อกับแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อครับ แต่ทีนี้พอขึ้นปสามปสี่เฮ้ยเริ่มเห็นชัดแล้วว่ามันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะมันซนอ่ะ คือแบบว่าพ่อกับแม่ก็ตอนอยู่บ้านคือมันเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่อยู่โรงเรียนมันก็อีกอย่างหนึ่งไปเลย ก็ตอนนี้ก็สอบเรียนต่อที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยครับ ได้รับการศึกษาต่อครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ ก็ขอขอขอบคุณครับ
เทศบาลนครขอนแก่น ที่ได้เข้าร่วมโครงการ หลานบ่หลานบ่เว้า มันเว้ายาก มันเป็นสี่ปีห้าปีแล้วมันก็บ่เว้า บัดนี้เลยเข้าโครงการ และบัดนี้ก็ ทางโรงเรียนก็ซอย ทางโรงพยาบาลก็ซอย ซอยกัน บัดนี้อันขอบคุณ เทศบาลนครขอนแก่นเนาะเพิ่นให้โครงการเฮาดีๆเนาะ เพิ่นได้ซอยผู้อึดผู้อยาก มันบ่เว้าบ่จานี่ เดี๋ยวนี้เริ่มเว้าแล้ว หลานนั่น เริ่มเอิ้นพ่อเอิ้นแม่เอิ้นยาย มันก็บ่ทันเว้าได้หลายดอกแต่กันยังดีกว่าหลายเติบละ ดีกว่าเก่า บัดนี้ ให้ที่แรกยายก็ตกใจอยู่ละหลานบ่เว้า เพิ่นก็ว่าทางโรงพยาบาลเพิ่นก็ว่าเดี๋ยวมันก็พูดยายมันขี้เกียจเฉยๆเออคุณครูก็ว่าไปโรงเรียนกะ เอิ้นครูได้ทุกคนว่าซั่น เอามันเว้าอยู่บ่เว้าอยู่ว่าซั่น อาจารย์เพิ่นว่าอยู่บ้านยายสอนมันบ่อยากเว้า มันต้องมีคำแลกเปลี่ยนอยากไปหันไปนี่ต้องพูดก่อน อยากไปโรงเรียนจังซี่เรียกยายเรียก <laughs> มันเว้าเหมิด <laughs> ยายสวัสดีครับเอมันเว้าเหมิดนะ คันบ่มีคำแลกเปลี่ยนมันเป็นคนเว้ายาก เป็นคนเว้า จักว่าจังไดเนาะมันบ่มักเว้าว่าไง คันเป็นจังซี่
ต้องขอบคุณโครงการดีๆของเทศบาลนะคะ ตั้งแต่ ลูกชาย เข้าโครงการก็ไปหาหมอประจำคุณครูก็ ดีค่ะ ช่วยพัฒนาการดีขึ้นค่ะ เยอะเดี๋ยวนี้พูดแล้ว ต้องขอบคุณทางเทศบาลมากๆนะคะ ที่มีโครงการดีอย่างนี้ ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้โครงการพัฒนาระบบการดูแลเด็กที่มีปัญหาการเรียนโดยครู หมอ พ่อแม่ ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครขอนแก่น จะสามารถตอบโจทย์การแก้ไขปัญหาการศึกษาของเด็กนักเรียนในสังกัดเทศบาลได้เป็นอย่างดีแล้ว แต่การปรับปรุงและพัฒนาวิธีการใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับสถานการณ์หรือยุคสมัย จะสามารถทำให้เราผ่านวิกฤตต่างๆ ที่จะเผชิญต่อไปในอนาคตได้อย่างแน่นอน